รสชาติเป็นไง
หวาน
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานใช่ไหม ถ้าเป็นสีม่วงมันจะหวานใช่ไหม
อืม
ลอง
มันหวานออกเปรี้ยวๆ
เหรอแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องแก้มใสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูต้นหม่อนกันนะคะ
เหรอต้นมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ ลูกเต็มเลย
นี่เหรอ
มีลูกสีม่วงด้วยมันจะหวาน
ไหน มีสีอะไรมั่ง
มีสีม่วง สีชมพู แล้วก็สี ออก
สีอะไร
เอิมขาวออกแดงอันเนี้ยลูกอันเนี้ย
เหรอ
แต่หนูชอบกินลูกสีชมพูอันนี้มันเปรี้ยวอร่อยดี
เหรอ สีชมพูมันเปรี้ยวเหรอ
ใช่
หนูเคยกินไหม
เคยแล้ว
อันนี้ใครปลูก
เคยไปสั่ง แม่ปลูก
แม่ปลูกไว้
ค่ะ
ไหนลองเอาสีม่วงมาลองหน่อยสิ มันกินได้หรือเปล่า
แต่ไปล้างก่อน
ล้างก่อนใช่ไหม
ใช่ นี่
ไหน
แบบนี้
ดูใกล้ๆสิ อ๋อ มันจะเป็นลูกแบบนี้เหรอ
นี่ อ่ะ
สีม่วงๆเหรอ
ใส่ม่วง มันคือม่วงเทพก็คือหวานมาก
ไหน เหรอ ไป เราเอาไปล้างก่อน
ฮ่า นี่ไงเราก็ไปล้างมาแล้วนี่
เหรอ อันนี้หนูล้างมาแล้วเหรอ
ใช่
อ่าไหนลองกินให้ดูหน่อยสิ
นี่มันจะหวานนะ
อ่ะ รสชาติเป็นไง
หวาน
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานใช่ไหม ถ้าเป็นสีม่วงมันจะหวานใช่ไหม
อืม
ลอง
มันหวานออกเปรี้ยวๆ
เหรอ แล้ว ลองกินลูกสีแดงได้ไหม
สีชมพูเหรอ
ไหนสีชมพูเนี่ย
เนี่ย จะกินได้ไหม
ได้ได้เอาลูกนั้นก็ได้
นี่
นะ ไปเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
นี่ นี่ไงได้แล้ว
ไหน
นี่
นี่ไหนสีแดงๆอ่ะ กินสิ เป็นไง ลูกสีแดงเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวมากไหม เปรี้ยว <laughs> สีไหนอร่อยกว่า
อันนี้
ฮะ
สีนี้
สีไหน
นี่ ข้างในมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
สีม่วง นะ
น่าจะเป็นสับปะรด
อะไรนะ
น่าจะเป็นสับปะรด
นะ สับปะรด มันเปรี้ยวใช่ไหม มันก็เลยเหมือนสับปะรด อร่อยไหม อร่อยมากใช่ไหม
อือฮึ หมดแล้ว
อืม หมดแล้วอืมอร่อยไหม
สีม่วง
ไหนสีม่วงเอาลองมาดูใกล้ๆสิ เออสีม่วงอร่อยไหม
ฝา
สีม่วงมันน่ากินมากเลยอ่ะไหนลองมาดู เออ
ม่วงออกชมพู
ออกชมพูด้วยเหรอ
แต่ข้างในมันเป็นสีชมพู
เหรอ
อร่อย
อร่อย มีตั้งหลายลูกเลย
สองอันนี้อร่อย เนื้อลูกนี้ก็กินได้ลูกอันไหนนะอันนี้ลูกสีชมพูอันเนี้ย
เหรอ
ลูกสีชมพูก็กินได้แต่ลูกสีเขียว กินไม่ได้มันจะขมเอา
ลูกสีเขียวมันคมเหรอ
อือฮึเคยกินแล้ว ขมขม เนี่ยลูกอันนี้ก็ เปรี้ยวเปรี้ยวขมขม
เนาะที่มันเป็นสี
ขาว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 ออกแดงแดง
แดงๆใช่ไหม ขาวๆแดงๆ แสดงว่ามันยังไม่สุกใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ต้นนี้หนูปลูกไว้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
นานแล้ว
ปลูกนานแล้ว
แต่มันก็ออกลูกไปแล้วนะแต่หนูเด็ดไปแล้วแต่หนูไม่ได้ถ่ายคลิป
อ๋อ
ก็เลยมาถ่ายคลิปเลย
นะอันนี้เอามาให้ผู้ชมดูใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ชมกินได้ไหม
ได้
นะ ชมก็ปลูกได้กินได้ใช่ไหม
ใช่แต่ก็ต้องล้างก่อนเดี๋ยวมันเป็น ม
มีฝุ่นละอองใช่ไหม
ี ใช่
มันก็ไม่สะอาดใช่ไหม
ใช่
อืม
อืมอร่อย
อร่อย
ถ้ากินแบบดิบๆมันก็จะมีฝุ่น
อ๋อ
อาจจะทำให้ไม่สบายก็ได้
เหรอ เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยว
หวาน
หวาน อันสีม่วงมันหวานแล้วใช่ไหม
จะ <laughs> สวัสสวัสดีลาตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องแก้มใสแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วสำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย